อ่ะ น้องคนนี้ ถามหาตัวเริ่มต้นใช่ไหมมาตัวเริ่มต้น ตามมาไว้โจ ตัวเริ่มต้นแบบนักเรียนนักศึกษามา เด้ Mercurial เห็นปะ เนี่ย แบบเนี้ย นี่ New Balance นี่อันนี้โดนเบี้ยวมา New Balance เนี่ย สีแดงพอ New Balance T90 เนี่ย ASICS เกรดนักเตะ เนี่ย พวกเนี้ยคือตัวเริ่มต้นประมาณ 6 แดง 7 แดงแค่นั้นแหละเผลอๆมีทอนด้วยนะเนี่ยเริ่มต้นก็ประมาณนี้เลยนะ สนใจก็ลองเข้าไปดูที่โรงเตี๊ยมสตั๊ดเพิ่มเติมได้นะครับ เบาๆราคานักเรียนนักศึกษานะจ๊ะ